สวัสดีและทักทายแฟนชาวลูกหนังทุกท่านกันด้วยครับ ก็มาเจอกันทุกวันกับการวิเคราะห์ฟุตบอลของศุภชัย บอลเด็ดสำหรับโปรแกรมประจำวันอังคารที่ ยี่สิบเจ็ด กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ผมและทีมงานศุภชัยก็ได้คัดบอลคู่เด็ดๆโดนๆให้ได้ตามกันสิครับ และสำหรับค่ำคืนนี้เราก็จะมาตามกันกับเกม เอฟ เอ คัพรอบ สิบหก ทีม กับเกมกู๊ดเดอะฟรองก์หรือเฟรนช์คัพรอบ สิบหก ทีมอีกหนึ่งคู่ ซึ่งไฮไลท์ในค่ำคืนนี้ก็จะเป็นเกมที่รองจ่าฝูงในศึกพรีเมียร์ลีกอย่างทัพเรือใบสีฟ้าแมนเชสเตอร์ซิตี้พวกเขาจะต้องบุกไปเยือนทางด้านลูตันทาวน์ทีมในอันดับที่ สิบแปด ตาราง ซึ่งก็น่าสนใจครับว่าทางฝั่งทีมเยือนจะเก็บชัยชนะก่อนเกมที่จะต้องทำศึกใหญ่กับทัพปีศาจแดงแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดได้หรือไม่นั้น เราก็ต้องตามมาลุ้นกันต่อไปในเกมนัดนี้ครับ และสำหรับเกมทั้ง สี่ คู่ที่ได้มีมาฝากกัน ผมก็จะได้ไล่เรียงไปตามเวลาที่ลงสนามนะครับ โดยเกมคู่แรกก็จะเป็นการเจอกันของทางด้านบอร์นมัธเปิดรังพบกับทางด้านเลสเตอร์ซิตี้เกมคู่ที่ สอง โอลิมปิกลียงจะพบกับทางด้านสตาร์บูเกมคู่ที่สามแบล็กเบิร์นโรเวอร์จะเปิดรังรับการมาเยือนของนิวคาสเซิลและเกมคู่สุดท้ายครับลูตันทาวน์จะพบกับทางด้านแมนเชสเตอร์ซิตี้และก่อนที่เราจะไปฟังแนวทางกันนะครับ อย่าลืมกดไลค์และกด subscribe ให้กับทางช่องของศุภชัยกันด้วยครับ และเพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลา เรามาเริ่มกันก่อนที่เกมคู่แรกครับ ซึ่งในเกมคู่นี้บอร์นมัธจะเปิดรังพบกับทางด้านจิ้งจอกสยามเลสเตอร์ซิตี้กับราคาไม่กั้นก่อนเกมในคู่นี้ก็เปิดมาอยู่ที่ราคาครึ่งครบลูก เรามาดูผลงานในเกมลีกของทั้งสองทีมก่อนนะครับ ซึ่งผลงานของทางฝั่งเจ้าถิ่นบอร์นมัธตอนนี้ พวกเขาก็รั้งอยู่อันดับที่ สิบสี่ ของตารางพรีเมียร์ลีก โดยการลงสนามไป ยี่สิบห้า เกม ก็มีอยู่ ยี่สิบแปด คะแนนในตอนนี้ครับสำหรับผลงานในช่วง ห้า เกมที่ผ่านมา พวกเขาก็ยังไม่สามารถเก็บชัยชนะมาได้เลยแม้แต่เพียงเกมเดียวนะครับ โดยก็ทำได้เพียงแค่เสมอกับทางด้านเวสต์แฮมยูไนเต็ดนอตติงแฮมฟอเรสต์กับทางด้านนิวคาสเซิลยูไนเต็ดมาได้เพียงแค่นั้น ซึ่งกับผลงานในเกมนัดล่าสุดก็ยังเปิดรังแพ้กับทางด้านทัพเรือใบสีฟ้าแมนเชสเตอร์ซิตี้ไป หนึ่งประตูศูนย์ส่วนผลงานของทางฝั่งทีมเยือนเลสเตอร์ซิตี้ผลงานในตอนนี้พวกเขาก็รั้งอยู่อันดับจ่าฝูงในศึกเดอะแชมเปี้ยนชิพโดยจากการลงสนามไป สามสิบสี่ เกมก็เก็บชัยชนะมาได้ถึง ยี่สิบห้า เกม และในตอนนี้ก็มีอยู่ที่ เจ็ดสิบแปด คะแนนครับ ซึ่งจากผลงานในช่วง สอง เกมที่ผ่านมา พวกเขาก็เปิดรังแพ้กับทางด้านมิดเดิลสโบรมาด้วยสกอร์ สอง ประตูต่อหนึ่งและอีกหนึ่งเกมครับก็บุกไปแพ้กับทางด้านลีดยูไนเต็ดมาด้วยสกอร์ สาม ประตูต่อหนึ่งจึงทำให้ในผลงานภาพรวมในช่วง ห้า เกมที่ผ่านมา เขาก็เก็บชัยชนะไปได้ สาม เกมแล้วก็แพ้ไปอีก สอง เกมครับสำหรับความพร้อมก่อนเกมของคู่นี้ ทางฝั่งเจ้าถิ่นบอร์นมัธพวกเขาก็จะหมดสิทธิ์ใช้งานทางด้านรอยเคลลี่ เจมส์ฮิลแม็กซ์ อารอน ไรอันเฟเดริก และไทเลอร์อดัมสำหรับการจัดทัพมาในเกมนัดนี้นั้น ก็คาดว่าพวกเขาก็น่าจะมาในระบบ สี่ สอง สาม หนึ่ง โดยที่ สาม ประสานแดนกลางตัวทำเกม ในนัดนี้พวกเขาก็น่าจะใช้งานลุยส์ซินิสเตราอเล็กซ์ สกอต และดังโกออตตารา โดยที่จะมีศูนย์หน้าดาวซัลโวของทีม อย่างทางด้านโดมินิกโซลันกี้ลงสนามออกสตาร์ทเป็นตัวจริงล่าตาข่ายเกมนัดนี้ครับ ส่วนทางด้านฟากฝั่งทีมเยือนเลสเตอร์ซิตี้นั้น ในเกมนัดนี้พวกเขาก็จะหมดสิทธิ์ใช้งานทางด้านวิลเฟรดเอนิดี้ไปเพียงแค่รายเดียวเท่านั้น ส่วนในรายของศูนย์หน้าตัวเก่งอย่างทางด้านเจมี่วาร์ดี้อาจจะคงต้องรอเช็คความฟิตก่อนลงสนาม แต่ก็ไม่น่าจะมีปัญหาอะไรครับสำหรับการจัดทัพในเกมนัดนี้ทางฝั่งทีมเยือนเลสเตอร์ซิตี้พวกเขาก็น่าจะมาในระบบ สี่ สาม สาม โดยที่ สาม ประสานในแดนกลางจะวางทางด้านแฮร์รี่วิงเดนิสปราร์กและฮัมซาชูดูรีซึ่งใน สาม ประสานตัวลูกในแดนบน สาม ตัว ก็น่าจะเป็นหน้าที่ของมาร์คอัลไบตัน อับดุลฟาตาวู และแพทสันดากา กับราคาไมกั้นก่อนเกมในคู่นี้ก็เปิดมาอยู่ที่ราคาคือครบลูกครับ โดยที่ในอัตราการจ่ายราคาค่าน้ำผลตอบแทนในตอนนี้ทางฝั่งเจ้าถิ่นบอร์นมัธพวกเขาก็ได้มีอัตราการจ่ายราคาค่าน้ำผลตอบแทนที่น้อยกว่า ซึ่งก็อยู่ที่ราคา หนึ่งจุดแปดศูนย์ และสำหรับกระแสของทิศทางในฟากฝั่งต่างประเทศในตอนนี้ก็ยังเป็นเจ้าถิ่นบอร์นมัธครับที่กระแสในทุกๆสำนักก็ยังมีกระแสที่มีการตัวลงของผลตอบแทนมาทุกสำนัก ซึ่งจากกระแสที่ได้มานั้น มันก็ยังคงย้อนแย้งกับผลงานของทั้งสองทีมมีพอสมควรครับเพราะก็อย่างที่บอกไปตั้งแต่ช่วงต้นแล้วว่าเจ้าถิ่นบอร์นมัธนั้นผลงานของพวกเขาก็ยังคงแกว่งอย่างต่อเนื่อง หลังจากที่พวกเขาก็ยังสะกดชัยชนะยังไม่เจอมาติดต่อกันแล้ว ห้า เกมติด ถึงแม้ว่าผลงานของทางฝั่งทัพจิ้งจอกสยามเลสเตอร์ซิตี้พวกเขาก็อาจจะแพ้กันมา สอง เกมติดต่อกัน แต่ถ้าเรามาดูผลงานภาพรวมแล้วก็ยังถือว่าดูดีกว่าเอามากๆครับ เพราะอย่างน้อยๆก่อนเกมที่พวกเขาจะแพ้มา พวกเขาก็ยังสามารถเก็บชัยชนะมาได้ติดต่อกันถึง ห้า เกมติดขออีกรอบครับ เพราะอย่างน้อยๆแม้ว่าก่อนเกมที่พวกเขาจะแพ้มา พวกเขาก็ยังสามารถเก็บชัยชนะติดต่อกันมาได้ถึง ห้า เกมติด แม้ว่าผลงานของจิ้งจอกสยามยังคงมีผลงานที่แผ่วลงมาอย่างต่อเนื่อง แต่ยังไงผมก็ยังมั่นใจครับว่าในเกมนัดนี้เลสเตอร์ซิตี้พวกเขาจะบุกมาแบ่งแต้มในเกมนัดนี้ไปได้ กับสกอร์ที่คาดการณ์ในคู่นี้ ผมก็ให้จบไปที่สกอร์หนึ่งประตูต่อหนึ่งครับ ดังนั้นกับการชี้ชัดในเกมคู่นี้ ผมก็ขอชี้ชัดไปที่รองทางฝั่งทีมเยือนเลสเตอร์ซิตี้นัดนี้ดูดีกว่าครับ มาต่อกันที่เกมคู่ที่ สอง ก็จะเป็นศึกฟุตบอลถ้วยฝรั่งเศสกรุ๊ปเดอฟรองซ์ในรอบ แปด ทีม โดยโอลิมปิกลียงจะเปิดสนามรับการมาเยือนของทางด้านสตาร์บูกับราคาไม้กั้นก่อนเกมในคู่นี้ก็เปิดมาอยู่ที่ราคาครึ่งลูกครับ ซึ่งถ้าเราจะมาดูสถิติผลงาน head to head ของทั้งสองทีมในเวลาเจอกัน ผลงานส่วนใหญ่ก็จะเป็นทางฝั่งโอลิมปิกลียงครับที่พวกเขาก็สามารถเป็นฝ่ายที่ทำได้ดีกว่า โดยในการเจอกันใน สิบ เกมหลัง พวกเขาก็ยังสามารถเก็บชัยชนะไปได้ถึง ห้า เกม เสมอกันไป สาม เกม แล้วก็แพ้กับทางสตาร์บูไปอีก สอง เกมครับ แต่กลับผลงานในการเจอกันในครั้งที่ผ่านมาโอลิมปิกลียงก็บุกไปแพ้กับทางด้านสตาร์บูมาด้วยสกอร์ สอง ประตูต่อหนึ่ง แต่สำหรับผลงานสถิติในการเก็บกินราคาแฮนดิแคปเอเชียย้อนหลังกับราคาที่ครึ่งลูกที่เปิดออกมา ทั้งสองทีมก็กลับมีสถิติผลงานที่เก็บกินราคาออกมาเท่าๆกันครับ ซึ่งก็อยู่ที่ สาม ครั้ง โดยที่ในครั้งหลังสุดโอลิมปิกลียงก็ยังสามารถทำกำไรจากเกมที่เจอกับทางด้านนองมาได้ ส่วนทางฝั่งทีมเยือนซาบุครับ พวกเขาก็ทำกำไรมาได้จากเกมที่เจอกับทางด้านแบรสในช่วงเดือนธันวาคมที่ผ่านมาได้เช่นกันสำหรับผลงานของทางฝั่งทีมเยือนในตอนนี้ ผลงานจากในช่วง ห้า เกมที่ผ่านมา พวกเขาก็เก็บชัยชนะมาได้จากทางด้านเรืออัสมาได้เพียงแค่เกมเดียวเท่านั้น โดยที่ผลงาน สาม เกมหลังซาบูก็แพ้มาให้ทั้งลอง ลอริยอง และแบรสจึงทำให้ในผลงานภาพรวมในตอนนี้ก็เก็บชัยชนะไปได้ หนึ่ง เกมและแพ้ไปถึง สี่ เกมครับ โดยก็ยิงไปได้เพียงแค่ สี่ ประตูและเสียไปถึง สิบสอง ประตูในตอนนี้ แต่ก็กลับกันครับ ผลงานของทางฝั่งเจ้าถิ่นในตอนนี้ในช่วง ห้า เกมที่ผ่านมา พวกเขาก็ยังสามารถเก็บชัยชนะมาได้ทุกเกม โดยที่ในผลงาน สอง เกมหลังก็เปิดรังเอาชนะทางด้านนิสมาได้ด้วยสกอร์ หนึ่งประตูต่อศูนย์และกับผลงานในเกมนัดล่าสุดก็ยังสามารถบุกไปเอาชนะทางด้านเมตมาได้ด้วยสกอร์ สอง ประตูต่อหนึ่งซึ่งถ้าจะนับเฉพาะกับเกมในรังจากผลงานใน หก เกมหลังโอลิมปิกลียงก็ยังสามารถเก็บ clean sheet มาได้ถึง สี่ เกมครับกับราคาไม้กั้นในเกมคู่นี้จาก rate แรกที่เปิดมาในราคาครึ่งลูก แต่ในตอนนี้เองครับราคาก็ได้มีการขยับปรับไหลขึ้นมา มาอยู่ที่ราคาครบลูกไปเป็นที่เรียบร้อยแล้ว โดยที่ในกระแสและทิศทางในฟากฝั่งต่างประเทศในตอนนี้เอง ก็ยังเป็นทางฝั่งเจ้าถิ่นโอลิมปิกลียงที่ก็ยังมีกระแสการปรับตัวลดลงของผลตอบแทนที่มากกว่าอยู่ในทุกสำนักในตอนนี้ แต่กับกระแสในการปรับตัวลงของผลตอบแทนในราคาแฮนดิแคปเอเชียในราคาคือครบลูกในตอนนี้ ก็กลับกลายเป็นทางฝั่งทีมเยือนครับที่พวกเขาก็ได้มีการปรับตัวลงมามากกว่าอยู่ในตอนนี้ แต่ในมุมมองของผมเองก็ยังคงมองสวนทางกับกระแสครับเพราะสี่ผลงานที่ออกมานั้นโอลิมปิกลียงก็ยังคงมีผลงานที่ดีกว่าอยู่อย่างเห็นๆและถึงแม้ผลงานในการเจอกันในนัดที่ผ่านมาโอลิมปิกลียงอาจจะบุกไปแพ้กับทางด้านสตาร์บูกมาแบบเฉียดฉิวก็จริง แต่กับในเกมนัดนี้ผมก็ยังคงมองว่าโอลิมปิกลียงก็น่าจะสามารถเก็บชัยชนะมาได้อย่างต่อเนื่อง และกับการคาดการณ์ในเกมคู่นี้ ผมก็ยังมองว่าโอลิมปิกลียงก็น่าจะเปิดรังเอาชนะทางด้านสตาร์บูกไปได้ด้วยสกอร์สองประตูต่อหนึ่งกับการชี้ชัดอยู่ลียงลงเป็นยิงครับ เกมในคู่ที่ สาม ครับ กุหลาบไฟแบล็กเบิร์นโลเวอร์ ทีมอันดับที่ สิบหก ในศึกเดอะแชมเปี้ยนชิพ พวกเขาจะเปิดสนามอีวูดพาร์ครับการมาเยือนของทัพสาลิกาดงนิวคาสเซิลซึ่งกับราคาแมกันที่เปิดออกมาก็อยู่ที่ราคา หนึ่ง ลูกครับ กับผลงานในอันดับตารางคะแนนในตอนนี้เจ้าถิ่นแบล็กเบิร์นโลเวอร์พวกเขาก็สามารถเก็บชัยชนะไปได้ สิบเอ็ด เกม จากการลงสนามไป สามสิบสี่ นัด ซึ่งจากผลงานในเฉพาะเกมในรังในลีกนั้น พวกเขาก็ยังสามารถเก็บชัยชนะไปได้ถึง หก เกมครับ โดยที่ก็ยิงไปได้ ยี่สิบสี่ ประตู และก็เสียไปถึง ยี่สิบแปด ประตูในตอนนี้สำหรับผลงานภาพรวมในช่วงที่ผ่านมาแบล็กเบิร์นโลเวอร์ก็เก็บชนะจากเกมที่เจอกับทางด้านโซซิตี้ไปด้วยสกอร์ สาม ประตูต่อหนึ่งไปเพียงแค่นัดเดียวเท่านั้นครับ แต่หลังจากนั้น สี่ เกมต่อมาพวกเขาก็ไม่เคยสามารถเก็บชัยชนะจากทีมไหนมาได้อีกเลย ซึ่งจากผลงานก็มีเสมอไป สาม เกมแล้วก็แพ้ไปอีก หนึ่ง เกม โดยที่ผลงานในเกมนัดล่าสุด พวกเขาก็เปิดรังเสมอให้กับทางด้านนอริชไปด้วยสกอร์ หนึ่ง ประตูต่อหนึ่งสำหรับผลงานของทางฝั่งทีมเยือนนิวคาสเซิลผลงานในอันดับตารางคะแนนในตอนนี้ พวกเขาก็รั้งอยู่อันดับที่ เก้า ของศึกพรีเมียร์ลีกจากผลงานที่ลงสนามไป ยี่สิบหก เกม ก็สามารถเก็บชัยชนะไปได้ สิบเอ็ด เกม โดยยิงไปได้ ห้าสิบสี่ ประตูและเสียไป สี่สิบห้า ประตู ตอนนี้ก็มีอยู่ สามสิบเจ็ด คะแนน ซึ่งจากผลงานในช่วง ห้า เกมที่ผ่านมา พวกเขาก็มีเกมที่บุกไปแพ้กับทางด้านทัพปืนใหญ่อาร์เซนอลมาเพียงแค่นัดเดียวเท่านั้น ส่วนในผลงานที่เหลือก็สามารถเก็บชัยชนะไปได้อีก สอง เกมครับ และก็ยังมีเกมที่เสมอให้กับทางด้านลูตันทาวน์กับบอร์นมัธไป โดยที่พวกเขานั้นก็ยิงไปได้ถึง สิบสาม ประตู และก็เสียไปอีก สิบสาม ประตูเช่นกันครับ เรามาดูทางด้านความพร้อมก่อนเกมของคู่นี้กันบ้าง ทางฝั่งเจ้าถิ่นแบล็กเบิร์นโลเวอร์ในเกมนัดนี้พวกเขาก็น่าจะหมดสิทธิ์ใช้งานตัวผู้เล่นอย่างเฮเดนคาร์เตอร์ โจแรนกินคาสเตโล และทางด้านจอห์นเฟรกส่วนในรายของแฮร์รี่ริโอนาร์ดนั้น ในเกมนัดนี้ก็ยังคงต้องรอเช็คความพร้อมก่อนลงสนามอีกทีครับ และสำหรับการจัดทัพมาในเกมนัดนี้ ก็คาดว่าพวกเขาก็น่าจะมาในระบบ สาม สี่ สอง หนึ่ง ซึ่งก็คาดว่าคู่มิดฟิลด์ตัวรับในเกมนัดนี้ พวกเขาก็ใช้งานแซนดอนทอนสตัดครับซอนเดย์ทอนสตัดและเจคการเรตลงสนามออกสตาร์ทเป็นตัวจริงในเกมนัดนี้ ซึ่งก็จะมีทางด้านแซมกาลาเกอร์และไทลิสโดแรนรับบทมิดฟิลด์ตัวทำเกมอยู่ในแดนบน โดยที่ก็จะมีทางด้านซาบิเอลสโมดิกกองหน้าดาวซัลโวประจำทีม ที่ในฤดูกาลนี้ก็กดไปแล้ว สิบแปด ประตู ที่จะได้ออกสตาร์ทเป็นตัวจริง เพื่อจบสกอร์ล่าตาข่ายเกมนัดนี้ ส่วนทางด้านฟากฝั่งทีมเยือนนิวคาสเซิลครับ ในเกมนัดนี้พวกเขาก็จะหมดสิทธิ์ใช้งานโจลิงตัน นิกโป๊ป แมตต์ทาเกต เอเลียตแอนเดอร์สัน และก็คอรัมวิลสัน ส่วนในรายของมาตินดูบัฟสกานั้น ในเกมนัดนี้ก็น่าจะยังคงต้องรอเช็คความพร้อมก่อนลงสนามครับ ซึ่งสำหรับการจัดทัพมาในเกมนัดนี้ ก็คาดว่าพวกเขาก็น่าจะมาในระบบ สี่ สาม สาม โดยที่ สาม ในมิดฟิลด์ในแดนกลางนั้นจะมีทางด้านโจวิลล็อก บรูโน่ กิมาไลส์ และเชดรองซาฟโดยที่ สาม ประสานในแดนบนนั้นจะเป็นจาคอบเมอร์ฟี่ ฮาวิบราน และอเล็กซานเดอร์ อิซักกับราคาไม้กั้นที่ หนึ่ง ลูกที่เปิดมา แต่ในตอนนี้เองครับ ราคาก็ได้มีการขยับปรับไหลขึ้นมา มาอยู่ที่ราคา หนึ่ง ลูกควบ หนึ่ง ลูกครึ่งไปเป็นที่เรียบร้อยแล้ว โดยที่ในอัตราการจ่ายราคาค่าน้ำผลตอบแทนในตอนนี้ก็สลับฝั่งไปเป็นทางฝั่งเจ้าถิ่นครับที่พวกเขาก็ได้อัตราการจ่ายราคาค่าน้ำผลตอบแทนที่น้อยกว่า ซึ่งในตอนนี้เองครับกับอัตราการจ่ายราคาค่าน้ำผลตอบแทนในส่วนของราคาแฮนดิแคปเอเชียก็ยังคงเป็นทางฝั่งเจ้าถิ่นที่พวกเขาก็ได้มีการปรับตัวลงของผลตอบแทนที่มากกว่าอยู่ในตอนนี้ แต่ในมุมมองของผมเองก็กลับมองต่างครับเพราะแบล็กเบิร์นโรเวอร์นั้นมาตรฐานในตอนนี้ก็ยังต่ำกว่าอยู่เยอะพอสมควรแถมผลงานก็ยังย่ำแย่สะกดชัยยังไม่เจอมาสี่เกมติดต่อกันและแม้ว่าทางฝั่งทีมเยือนนิวคาสเซิลพวกเขาจะเพิ่งบุกไปแพ้กับทางและแม้ว่าทางฝั่งทีมเยือนนิวคาสเซิลพวกเขาจะเพิ่งบุกไปแพ้กับทางด้านอาร์เซนอลมาก็ตามแต่ทว่ากับผลงานภาพรวมกับเกมนอกรังนั้นก็ยังคงแข็งแกร่งโดยสามารถเก็บชัยชนะไปได้ถึงสี่เกมจากห้าเกมหลังสุดและก็ยังสามารถกดประตูใส่คู่แข่งไปได้ถึงสิบเอ็ดประตูดังนั้นในเกมนัดนี้ผมก็ยังเชื่อว่าด้วยมาตรฐานที่เหนือกว่าของทางฝั่งผู้มาเยือนจากพรีเมียร์ลีกบวกกับสถิติเกมเยือนที่ดุดันของนิวคาสเซิลพวกเขาก็น่าจะบุกมาผ่านแบล็กเบิร์นโรเวอร์เข้าไปสู่ในรอบต่อไปได้ไม่ยากกับสกอร์ที่คาดในเกมคู่นี้ผมก็ให้จบไปที่สกอร์สามประตูต่อหนึ่งครับดังนั้นกับการชี้ชัดอยู่นิวคาสเซิลเพอร์นูลาครับ มาอยู่กันที่เกมคู่ที่ สี่ ครับ ซึ่งลูตันทาวน์จะเปิดรังรับการมาเยือนของทัพเรือใบสีฟ้าแมนเชสเตอร์ซิตี้ซึ่งกับราคาไม้กั้นในเกมคู่นี้ก็เปิดมาอยู่ที่ราคา หนึ่ง ลูกครึ่ง ซึ่งถ้าเรามาดูผลงานในการเก็บกินราคาแฮนดิแคปเอเชียย้อนหลังจากราคาที่เปิดมาในราคา หนึ่ง ลูกครึ่ง ทางฝั่งเจ้าถิ่นลูตันทาวน์เวลาที่พวกเขาถูกเคยมองว่าเป็นรองในราคานี้เพียงแค่ สอง ครั้งในฐานะเจ้าถิ่น พวกเขาก็สามารถทำกำไรจากราคานี้ไปได้ทั้ง สอง ครั้งเลยนะครับ ส่วนทางฝั่งทีมเยือนแมนเชสเตอร์ซิตี้เอง จากการที่พวกเขาถูกยกให้เหนือกว่าอยู่ที่ราคา หนึ่ง ลูกครึ่งทัพเรือใบสีฟ้าก็ยังสามารถทำกำไรไปได้ถึง สาม เกมจาก ห้า เกมหลัง ส่วนผลงานของทางฝั่งเจ้าถิ่นลูตันทาวน์ในตอนนี้ สาม เกมหลังสุดของพวกเขาก็มีผลงานที่ย่ำแย่สุดๆเลยนะครับ เพราะก็มีเกมที่เปิดรังแพ้กับทางด้านบ๊วยของตารางอย่างเชฟฟิลด์ยูไนเต็ดไปถึงสกอร์ สาม ประตูต่อหนึ่ง เปิดรังแพ้กับทางด้านทัพปีศาจแดงแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดไปด้วยสกอร์ สอง ประตูต่อหนึ่ง และกับผลงานในเกมนัดล่าสุดที่ผ่านมา พวกเขาก็เพิ่งจะเปิดรังแพ้กับทางด้านจ่าฝูงหงแดงลิเวอร์พูลไปด้วยสกอร์ สี่ ประตูต่อหนึ่ง จึงทำให้ในผลงานในภาพรวมในตอนนี้ก็สามารถเก็บชัยชนะมาได้เพียงแค่ หนึ่ง เกม เสมอไป หนึ่ง แล้วก็แพ้ไปอีก สาม เกมครับสำหรับผลงานของทางฝั่งทีมเยือนแมนเชสเตอร์ซิตี้ที่แม้ว่าผลงานในช่วง ห้า เกมที่ผ่านมา พวกเขาจะมีเกมที่สะดุดเปิดรังเสมอกับทางด้านเชลซีไป หนึ่ง เกมก็ตาม แต่กับผลงานกับเกมในนัดเยือน พวกเขาก็ยังสามารถเก็บชัยชนะมาได้แล้วถึง เก้า เกมติดต่อกัน และที่สำคัญในตอนนี้ก็ยังสามารถทำกำไรให้นักลงทุนไปได้ถึง หก ครั้งจากเกมหลัง โดยที่ก็ไม่มีเกมที่เจ๊งราคานอกรังไปได้เลยแม้แต่เกมเดียวครับ เรามาดูทางด้านความพร้อมก่อนเกมของคู่นี้กันบ้าง ซึ่งในส่วนของทางฝั่งเจ้าถิ่นลูตันทาวน์ในเกมนัดนี้พวกเขาก็จะหมดสิทธิ์ใช้งานแมตต์แอนเดอร์สัน ทอมร็อกเยอร์ มาเวลัส นากัมบา จาคอบบราวน์ และเอริจาเดบาโย ส่วนในรายของเอลฟี่ดัฟตี้และอัลเบิร์ตแซมบี้โลกองกานั้น ก็ยังคงต้องรอเช็คความฟิตก่อนเกม แต่พวกเขาก็น่าจะถูกเข็นลงช่วยทีมในเกมนัดนี้ครับ โดยการจัดทัพมาในเกมนัดนี้ ทางฝั่งเจ้าถิ่นลูตันทาวน์ก็คาดว่าพวกเขาก็น่าจะมาในระบบ สาม สี่ สอง หนึ่ง โดยที่คู่มิดฟิลด์ตัวรับก็จะวางทางด้านลอสบาร์คลีย์ยืนคู่กับอัลเบิร์ตแซมบี้โลกองกาซึ่งก็จะมีแอนเดรสทอเซนและไทอิชงที่จะคอยเป็นสองประสานตัวสร้างสรรค์เกมสนับสนุนศูนย์หน้าตัวเป้าในเกมนัดนี้อย่างคาร์ลตันมอริสส่วนทางด้านฝากฝั่งทีมเยือนทัพเรือใบสีฟ้าแมนเชสเตอร์ซิตี้เองครับจากรายงานล่าสุดพวกเขาก็มีตัวผู้เล่นบาดเจ็บเพียงแค่ตัวเดียวเท่านั้นซึ่งก็จะเป็นจอสโกกวาดิโอนและสำหรับการจัดทัพนั้นพวกเขาก็น่าจะมาในระบบ สาม สี่ สอง หนึ่ง โดยที่สี่ประสานคู่มิดฟิลด์ตัวกลางก็จะมีทางด้านบาร์นาโดซิวาเจเรมี่โดกูจอห์นสโตนและโรดี้ซึ่งก็จะมีเควินเดอบรอยที่จะคอยเป็นจอมทัพเพลย์เมเกอร์ในเกมนัดนี้และก็จะมีจูเลียนอาวาเลสที่จะคอยเป็นหน้าต่ำสนับสนุนศูนย์หน้าตัวเป้าในเกมนัดนี้อย่างเออร์ริงเบลฮาลันกับราคาไมกันที่เปิดมานั้นก็ยังคงอยู่ที่ราคาหนึ่งลูกครึ่งครับโดยที่ในอัตราการจ่ายราคาค่าน้ำทดแทนในตอนนี้ทางฝั่งทีมเยือนแมนเชสเตอร์ซิตี้อาจจะเป็นฝั่งที่ได้อัตราการจ่ายราคาค่าน้ำที่น้อยกว่าอยู่ก็จริงแต่มันก็ยังคงสูงถึงราคา หนึ่งจุดเก้าสอง ในตอนนี้อยู่ดีครับและสำหรับกระแสในทางฝากฝั่งต่างประเทศในตอนนี้ก็กลายเป็นทางฝั่งเจ้าถิ่นครับที่พวกเขาก็มีกระแสการปรับตัวลงมาของผลตอบแทนที่มากกว่าอยู่ในตอนนี้ซึ่งจากทิศทางที่ออกมามันก็น่าจะมาจากผลงานของทางฝั่งทีมเยือนแมนเชสเตอร์ซิตี้เองในตอนนี้ที่ผลงานในช่วงหลังกับสกอร์ที่พวกเขาทำได้ส่วนใหญ่ก็จะออกมาแบบตึงๆหรือทำได้เพียงแค่ชนะมาแบบเฉือนๆทางฝั่งคู่แข่งมาเพียงแค่นั้นครับแต่กับในเกมนัดนี้เท่าที่ดูจาก line up แล้วพวกเขาก็อาจจะมีการปรับเปลี่ยนในตัวของแผงแนวรุกอยู่พอสมควรและด้วยผลงานของทางฝั่งเจ้าถิ่นลูตันทาวน์ในช่วงนี้ผลงานของพวกเขาก็ดูจะออกทะเลนะครับเพราะในตอนนี้ก็แพ้ติดต่อกันมาแล้วสามเกมติดแถมยังไม่พอก็ยังเสียไปถึงสิบสามประตูในช่วงสี่เกมหลังมองยังไงในนัดนี้ที่ซิตี้อาจจะไม่ยิงทะลุไมกั้นในช่วงเกมก่อนๆแต่ด้วยแผงหลังของเจ้าถิ่นที่ฟอร์มกำลังป้อแป้แบบนี้โอกาสที่ทางฝั่งทีมเยือนจะเก็บชัยชนะและกินราคาไปได้ในเกมนัดนี้นั้นก็มีโอกาสสูงครับดังนั้นกับการชี้ชัดในเกมคู่นี้ผมจึงขอมองไปที่เรือใบสีฟ้าบุกมาล่าคว้าชัยครับ ก่อนที่เราจะจบคลิปของเราในวันนี้เรามาสรุปแนวทางการชี้ชัดที่ผมและทีมงานศุภชัยได้ฝากให้ไว้เป็นแนวทางก่อนนะครับเกมคู่แรกบอร์นมัธเปิดรังพบกับทางด้านเลสเตอร์ซิตี้กับแนวทางของผมในเกมคู่นี้ก็ให้อยู่ทางฝั่งทีมเยือนเลสเตอร์ซิตี้รองทางฝั่งเจ้าถิ่นบอร์นมัธไปในราคาหนึ่งลูก คู่ที่สองโอลิมปิกลียงจะเปิดรังต้อนรับการมาเยือนของสตาร์บูกับแนวทางของผมในเกมคู่นี้ก็ให้อยู่ทางฝั่งเจ้าถิ่นโอลิมปิกลียงต่อทางฝั่งทีมเยือนสตาร์บูไปในราคาครึ่งลูก คู่ที่สามแบล็กเบิร์นโรเวอร์จะเปิดรังรับการมาเยือนของนิวคาสเซิลซึ่งกับแนวทางของผมในเกมคู่นี้ก็ให้อยู่ทางฝั่งทีมเยือนนิวคาสเซิลต่อทางฝั่งเจ้าถิ่นแบล็กเบิร์นโรเวอร์ไปในราคาหนึ่งลูก และคู่สุดท้ายครับลูตันทาวน์จะเปิดรังต้อนรับการมาเยือนของแมนเชสเตอร์ซิตี้ซึ่งกับแนวทางของผมในเกมคู่นี้ก็ให้อยู่ทางฝั่งทีมเยือนแมนเชสเตอร์ซิตี้ต่อทางฝั่งเจ้าถิ่นลูตันทาวน์ไปในราคาหนึ่งลูกครึ่ง และสำหรับพี่ๆท่านใดต้องการให้ผมหาข้อมูลในเกมคู่ไหนเพิ่มเติมก็สามารถแอดไลน์มาพูดคุยกันได้นะครับผมจะทิ้งไลน์แอดไว้ให้ในปักหมุดใต้คอมเมนต์ส่วนพี่ๆท่านใดมีความคิดเห็นเพิ่มเติมก็สามารถแสดงความคิดเห็นไว้ในช่องคอมเมนต์ได้เลยครับเพื่อที่เราจะได้ใช้แลกเปลี่ยนข้อมูลข่าวสารเพิ่มเติมกันต่อไปครับก็จบไปแล้วนะครับสำหรับการวิเคราะห์ฟุตบอลในค่ำคืนนี้ถ้าชอบก็ฝากกดไลค์กด subscribe กดกระดิ่งกดหัวใจเพื่อเป็นกำลังใจให้กันด้วยครับพบกันใหม่ในคลิปหน้ากับช่องศุภชัยบอลเด็ดกับแนวทางดีๆสำหรับวันนี้สวัสดีครับ